ตาเหยี่ยวเซียนบอล วิเคราะห์ไม่มั่ว ชัวร์ทุกคู่ ตาเหยี่ยวการันตี วิเคราะห์คาดการณ์คริสตัลพาเลซพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ การพบกันครั้งนี้เป็นเกมที่คู่คี่อย่างมาก แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีฟอร์มที่แข็งแกร่ง และเพิ่งเก็บชัยชนะติดต่อกันมาได้ แต่การที่ต้องเดินทางไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ประเทศสเปนกลางสัปดาห์ อาจส่งผลต่อความล้าของนักเตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดผู้เล่นสำคัญในแดนกลางอย่างโรดรี ซึ่งทำให้ทีมเสียสมดุลไปพอสมควร ขณะที่คริสตัลพาเลสก็เพิ่งลงเล่นในถ้วยเล็กอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและมีการ rotation ผู้เล่นไปบ้าง คริสตัลพาเลสเองก็มีสถิติการเล่นในบ้านที่ไม่แพ้ใครบ่อยนักในฤดูกาลนี้ โดยมีการเสมอในบ้านถึง 4 ครั้ง มากกว่าทีมอื่น ๆ ในลีก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่จัดการได้ยากเมื่อเล่นที่เซลเฮิร์สพาร์ค ประกอบกับแรงผลักดันจากการอยู่ในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกและความหวังว่าฌองฟิลิปมาเตต้าจะฟิตกลับมาลงสนามทัน ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในแนวรุกให้กับทีม อย่างไรก็ตาม การขาดแดเนียลมูนอส และปัญหาในการจบสกอร์ที่เห็นได้ชัดในเกมยุโรป อาจเป็นอุปสรรคสำคัญในการเจอกับแนวรับที่แข็งแกร่งของซิตี้ จากสภาพความพร้อมของทั้งสองทีม แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมที่มีคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่า แม้ว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นบ้างเพื่อรับมือกับโปรแกรมที่ถี่ แต่การมีเออร์ลิงฮาลันด์ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก และการที่เป๊ปกวาร์ดิโอลามีเป้าหมายในการทำสถิติสำคัญ รวมถึงการแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทำให้พวกเขาไม่สามารถประมาทในเกมนี้ได้เลย เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ตึงเครียด แต่ด้วยความเด็ดขาดในการเข้าทำที่เหนือกว่า จะทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาเก็บ 3 แต้มได้แบบหืดขึ้นคอ คาดการสกอร์คริสตัลพาเลส 1-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่าเข้าสู่เกมนี้ด้วยความมั่นใจสูงสุด ชนะติดต่อกัน 8 นัดในทุกรายการ และกำลังขับเคี่ยวอย่างหนักในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรีที่มีสถิติการเจอกับเวสต์แฮมที่ดีอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของนูโนเอสปิริโตซันโตก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะยังอยู่ในโซนอันตรายก็ตาม โดยมีจุดเด่นคือการเสมอในเกมเยือนกับทีมใหญ่ในช่วงหลัง ปัจจัยสำคัญในเกมนี้คือความแข็งแกร่งในบ้านที่ย่ำแย่ของเวสต์แฮมที่แพ้ในลอนดอนสเตเดียมไปถึง 5 จาก 7 นัดในลีก ซึ่งเป็นจุดที่วิลล่าที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น สามารถฉวยโอกาสได้ แม้ว่าเวสต์แฮมจะมีคู่หูกองหน้าอย่างจารอดโบเวนและคัลลัมวิลสันที่ทำประตูรวมกันเกือบครึ่งหนึ่งของทีม แต่การที่วิลล่ามีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา และแนวรุกที่หลากหลายทำให้พวกเขามีโอกาสสูงจะเก็บชัยชนะ แม้ว่าการตัดสินใจในแนวรุกของวิลล่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเอมิรี แต่การมีผู้เล่นอย่างเอมิเลียโน บูเอนเดีย ตอนเยี่ยวมาเล่น และโอลี่ วัตกินส์ที่ต่างก็ฟอร์มดี ถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ การที่เวสต์แฮมขาดผู้เล่นอย่างโอลิเวอร์ สกาเลส และผู้เล่นบาดเจ็บระยะยาวคนอื่นๆ อาจส่งผลต่อความลึกของทีมในช่วงเวลาสำคัญนี้ คาดว่าแอสตันวิลล่าจะสามารถบุกมาคว้าชัยชนะไปอย่างเฉียดฉิว เพื่อรักษาตำแหน่งในการลุ้นแชมป์ต่อไป คาดการสกอร์ คริสตัลพาเลส 1-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ซันเดอร์แลนด์พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ศึกดาร์บี้แมตช์แห่งทานแวร์ครั้งนี้มีความตึงเครียดสูง ด้วยความที่ซันเดอร์แลนด์มีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเล่นในบ้าน โดยยังไม่แพ้ใครเลยใน Stadium of Light ในฤดูกาลนี้ และยังคงรักษาความเหนือกว่าในการพบกับนิวคาสเซิลในเกมลีกไว้ได้ตั้งแต่ปี 2011 ซึ่งถือเป็นแรงผลักดันทางจิตใจที่สำคัญมากสำหรับลูกทีมของเรจิส เลอพริส ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเอ็ดดี้คาวกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีในลีก โดยเก็บได้ 10 แต้มจาก 4 เกมหลังสุด แต่พวกเขากำลังเผชิญกับความล้าจากการเดินทางไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและมีปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสี่ยงจะขาดโจเอลลินตันในแดนกลาง รวมถึงการขาดคีรันทริปเปียร์และนิกโป๊กซึ่งเป็นผู้เล่นหลักในทีม อย่างไรก็ตาม การที่นิวคาสเซิลสามารถแสดงให้เห็นถึงความลึกของทีม โดยมีลูอิสไมลี่ที่พร้อมจะลงมาเติมเต็มแดนกลาง และแอนโทนีกอร์ดอนที่กำลังลุ้นทำประตูในลีกติดต่อกัน 3 นัด ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการทำประตูของพวกเขา ซันเดอร์แลนด์เองก็มีจุดแข็งที่เกมรับในบ้านที่เหนียวแน่น แต่การขาดลุคโอเนียนอาจส่งผลเล็กน้อยต่อตัวเลือกในแผงหลัง แม้ว่าเรนิลโดมันดาวาจะพร้อมกลับมาก็ตาม ด้วยปัจจัยด้านความฮึกเหิมของเจ้าบ้านในการเล่นดาร์บี้และสถิติไร้พ่ายในบ้าน อาจทำให้เกมนี้จบลงด้วยผลเสมอที่ดุเดือด คาดการสกอร์ซันเดอร์แลนด์ 1-1 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์พบท็อตแนมฮอตสเปอร์ เกมนี้จะเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมที่เพิ่งคว้าชัยชนะในเวทียุโรปมาได้ โดยท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลังจากการพ่ายแพ้ติดต่อกัน และพวกเขาแสดงให้เห็นถึงความอันตรายในการเล่นนอกบ้าน โดยยิงได้อย่างน้อย 2 ประตูใน 6 จาก 7 เกมเยือนในลีก แม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักในแนวรุกและกองกลางไปหลายคนก็ตาม การที่โทมัสแฟรงค์นำทีมเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฤดูกาลย่อมเป็นสัญญาณที่ดี ในทางกลับกัน Nottingham Forest ภายใต้การคุมทีมของชอนไดช์ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถิติไม่แพ้ใครในบ้าน เมื่อพวกเขาสามารถทำประตูได้ทำให้ซิตี้กราวเป็นป้อมปราการที่ยากจะเจาะเข้าใส่ อย่างไรก็ตาม การขาดไรอันเยชที่บาดเจ็บถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ในแดนกลาง รวมถึงความไม่แน่นอนในการกลับมาของไตโว อาวนิยีและมัตเซลส์ แม้ว่าสเปอร์จะมีสถิติเกมเยือนที่ไม่น่าประทับใจในช่วงหลัง แต่คุณภาพในแนวรุกของพวกเขายังคงเป็นจุดเด่น และการที่ฟอเรสต์เสียประตูในบ้านทุกนัดในฤดูกาลนี้ อาจเป็นช่องโหว่ที่ริชาลิซัน และรอนดอนโคโลมัวนีสามารถใช้ประโยชน์ได้ เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ตื่นเต้นและมีประตูเกิดขึ้น แต่ด้วยแรงผลักดันของแฟรงค์ที่ต้องการใช้ชนะ 3 นัดติดต่อกัน และความสามารถในการทำประตูของทีมเยือน จะทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกมาคว้า 3 แต้มได้แบบหืดๆ